ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ รุ่นเปิดหลังค่ะ รุ่นเปิดหลังในชุดนี้นะคะ จะเป็นโค้ดอะไร เดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปเลยค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างแบบเปิดหลัง รูปวงรีนะคะ แล้วก็เปิดหลังรูปหัวใจค่ะ เดี๋ยวไอจะให้ดูนะคะว่าเป็นโค้ดอะไรค่ะ ดูที่ลูกนี้ก่อนเลยค่ะ ชุดนี้นะคะที่ไอได้มาสามลูกนี้เป็นโค้ดวัดหูช้างนะคะ เต็มแล้วก็เป็นต่อเต่าดอกบัวค่ะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าต่อเต่าดอกบัวค่ะ โค้ดนี้นะคะจะออกในช่วงปี ห้าเจ็ด นะคะ ถึงต้นปี หกสอง ค่ะ ต่อจากโค้ดวหชนะคะ ก็คือจะอยู่ในช่วงยุคกลางๆค่ะ แล้วก็ พอหมดโค้ดนี้นะคะ ทางวัดเลิกต่อโค้ดนี้ก็จะมาเป็นโค้ดโชคดีต่อเต่าใบโพนะคะ โชคดีต่อเต่าใบโพก็จะ ตั้งแต่ปี หกสอง ถึง หกห้า ค่ะ อันนี้ก็อยู่ในช่วงยุคกลางๆนะคะ เป็นโค้ดวัดหูช้างต่อเต่าดอกบัวค่ะ สองลูกนี้นะคะเป็นรุ่นเปิดหลังรูปหัวใจค่ะ จะ พบเห็นได้น้อยนะคะ น้อยกว่ารุ่นแบบรูปวงรีนะคะ เนี่ยค่ะ นานๆทีก็จะได้เข้ามาค่ะ อันนี้ก็ได้เข้ามาสองลูกนะคะ สวยงามสมบูรณ์ค่ะ ส่วนอีกลูกนึงนะคะ ลูกนี้สวยมากๆค่ะ นี่นะคะ ไอไม่ได้มาแบบนี้นะคะบ่อย เพราะว่า เอ่อ เนี่ยค่ะ สวยสมบูรณ์แบบนี้จะหายากนะคะ หลวงพ่อตี๋จานเต็มใบแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกจริงนี่คือสวยมากๆนะคะ นี่ประหลอดนวงๆค่ะ เป็นโค้ดเดียวกันนะคะ โค้ดวัดหูช้างเต็มค่ะ แล้วก็คู่กับตอเต่าดอกบัวค่ะ นี่นะคะ จะอยู่ในช่วงปี ห้าเจ็ด ถึง หกสอง นี่นะคะ พี่พี่พี่ท่านใดนะคะ สนใจอยากศึกษาเบี้ยแก้ วัตถุมงคลเครื่องรางนะคะ ของสายวัดหูช้างเพิ่มเติมนะคะ กดติดตามทางช่อง YouTube AMULET ของไอได้นะคะ ไอก็มีอะไรมาใหม่ๆ หรือยุคเก่าเงี้ยค่ะ ไอก็จะมาลงไว้ให้ได้ชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลโดยสังเขปค่ะ วันนี้ไอก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ